สวัสดีครับ วันนี้พบกับพาใจชาแนลกันอีกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ มาแล้วมาตรการช่วยกู้ออมสินมนุษย์เงินเดือน ที่ลงเราไม่ทิ้งกันไม่ได้ กู้ 50,000 บาท ดอกเบี้ย 175 บาท ธนาคารออมสินผุดสินเชื่อพิเศษสำหรับผู้มีรายได้ประจำที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาท จากเว็บไซต์ www.raomaithinkan.com ในวงเงินกู้ 50,000 บาท ดอกเบี้ยเพียง 0.35% ต่อเดือน จากกรณีรัฐบาลแถลงมาตรการระยะที่ 2 ในการดูแลเยียวยาแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด-19 มีทั้งสิ้น 8 มาตรการ ซึ่งในนั้นมี 2 มาตรการที่มาจากธนาคารออมสินนั่นคือ สินเชื่อฉุกเฉิน 10,000 บาท และออมสินปล่อยสินเชื่อ 50,000 บาท หรือสินเชื่อพิเศษ 50,000 บาท โดยสินเชื่อกู้ 10,000 บาทนั้นสำหรับคนที่ประกอบอาชีพอิสระ เช่น พ่อค้าแม่ค้ามัคคุเทศก์ มาตรการเยียวยาของธนาคารออมสินนั้นเปิดให้บริการสำหรับคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 บาทจากรัฐบาลในโครงการ www.raomaithinkan.com โดยมีชื่อว่า สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 มีรายละเอียดดังนี้ คุณสมบัติผู้กู้ 1. ผู้มีรายได้ประจำ จำเป็นต้องมีบุคคลหรือหลักทรัพย์มาค้ำประกัน วงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ย 0.35% ต่อเดือน ผ่อนชำระนาน 3 ปี คุณสมบัติผู้กู้ อายุ 20 ปีขึ้นไปสัญชาติไทย เป็นผู้มีรายได้ประจำ แต่รายได้ลดลงหรือขาดรายได้ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด-19 และภัยอื่นๆ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาชำระคืน เงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี ขั้นตอนการลงทะเบียน 1. เข้าเว็บไซต์ gsb.or.th แล้วกดปุ่มลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการช่วยเหลือลูกค้าคลิก 2. เลือกเงินกู้ 50,000 บาท ดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ระยะเวลา 36 งวด 3. กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น เลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ อาชีพ รายได้ ผลกระทบ และเลขที่บัญชีธนาคารออมสิน 4. สาขาจะติดต่อกลับเมื่อได้รับข้อมูลครบถ้วน
สามารถดูรายละเอียดดังรูปที่ผมขึ้นให้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
เริ่มเมื่อไหร่ สามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 เป็นต้นไป สิ้นสุดโครงการวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ผมขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังด้วยนะครับ